เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พี่ EarngEarth จะพาทุกคนไป Siam Paragon ซึ่งก็จะพาไปดูสนามแข่งขัน Hotwheels ในรอบคัดตัวเพื่อเฟ้นหานักแข่งไปแข่งขันในรอบชิงแชมป์แห่งประเทศไทยโดยสำหรับนี่ก็จะเป็นสนามที่สองหลังจากที่สนามก่อนหน้านั้นไปคัดตัวที่ไอคอนสยามโดยที่สนามที่สองนั้นก็จัดตรงที่ชั้นสามณด้านในของโซน Kids Planet แล้วก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนไปดูการแข่งขันและช่วงเทรันของแต่ละรอบว่าจะเป็นยังไงกันบ้างอย่างในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นรอบบ่ายโมงซึ่งก็เป็นการแข่งขันของรุ่น junior โดยก็มีคนได้ทั้งเฟอร์รารี่และ เอฟ วัน ปะปนกันไปหลังจากที่เทรังเสร็จแล้วคราวนี้ก็มาถึงคิวของการลงทะเบียนในกลุ่มแรกที่จะเรียกกันว่ารุ่น junior ซึ่งก็เป็นรุ่นของคนที่มีอายุ ห้าถึงแปด ปีเกิดในช่วงพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และทีนี้ก็มาถึงช่วงเวลาแข่งก็เปิดตัวสี่คันแรกในเซตที่หนึ่งทั้ง Nismo อาร์ สี่ Bentley Mustang Funny Car และก็ Dodge Viper แต่ก็เป็นของทาง Bentley ที่ตกรอบไปก่อนในเซตที่สองนั้นคราวนี้เหมือนแบ็กแมนจะเจอศึกหนักโดนล้อมด้วย Viper แล้วก็ต้องตกรอบไปตามระเบียบเซตที่สามนั้นปล่อยมาสามคัน Viper กับ Supercharge ไหลมาชิวๆเลยทำให้กระบะต้องไหลเคว้งคว้างมาคนเดียวพอหลังจากหมดตะกร้าแรกคราวนี้ก็เข้าสู่ตะกร้าที่สองที่ก็เปิดประเดิมด้วย Nismo และก็รวมไปถึง Dodge Viper แต่ก็ดูเหมือนว่า Viper ในแรกจะมาช้าสุดเลยก็ต้องตกรอบกันไปในเซตที่สองนั้น Viper ก็ยังชิวๆมาแรงไม่หยุดแบบฉุดไม่อยู่ตัวแรงๆหลายคันก็เริ่มหายไปเรื่อยๆอย่างเช่นตัว Supercharge และก่อนที่จะตามมาด้วยสำหรับ Nissan Leaf Nismo อาร์ สี่ศูนย์สอง ที่นี้แล้วก็ขอข้ามมาสู่รอบคู่ชิงซึ่งก็เป็นการเจอกันระหว่างน้องสองคนนี้โดยทั้งสองคนนั้นก็ต่างใช้ตัวแรงอย่าง Dodge Viper ทั้งสองคันซึ่งในเกมที่หนึ่งนั้น Dodge Viper ที่อยู่เลนสี่ไหลออกมาก่อนเลยทำให้ขึ้นนำไปหนึ่งต่อศูนย์แต้มเกมที่สองนั้นเป็นการสลับเลนซึ่งตอนแรกก็มาสูสีกันแต่ว่ากลายเป็นว่าเลนสี่ที่สลับเลนไปเลนสามนั้นมาแซงช่วงปลายหลังท่อนสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าน้องคนนั้นได้แชมป์ไปในรอบแรกไปทีนี้เราขอพาไปดูบรรยากาศในรอบที่สองกันบ้างซึ่งก็จะเป็นการแข่งขันในรอบที่สองและแน่นอนว่าในช่วงบ่ายสามโมงนั้นก็ได้มีการเทลังต่างคนก็คือตามหารถกันเดือดมากทำให้บรรยากาศรอบนี้นั้นก็จะประมาณนี้ แต่ยังดีที่รอบนี้เนี่ยรุ่นจิ๋วก็ได้ Ferrari กับ เอฟ วัน ติดมือมาด้วยคราวนี้มาถึงช่วงของการลงทะเบียนกันบ้างสำหรับกำหนดการรอบนี้ก็จะเป็นรอบเด็กโตที่มีอายุ เก้าถึงสิบสอง ปีแต่เนื่องจากคนที่อยู่ตามเกณฑ์เนี่ยมีไม่เยอะก็เลยทำให้รอบนี้เนี่ยกลายเป็นการแข่งขันในรอบรถโชว์ที่ไม่ว่าใครก็สามารถแข่งขันกันได้ซึ่งคนที่ส่งเข้ามาในรอบนี้เนี่ยค่อนข้างหลากหลายมากก็มีตั้งแต่ Dodge Viper Ford จี ที Ferrari ไปจนถึง Formula วันทีม Mercedes ในเซตแรกที่ปล่อยมาเนี่ยคันตกรอบไปก่อนก็ประเดิมด้วย Ferrari เซตที่สองที่ตามมา Ferrari ก็ตกรอบไปอีกหนึ่งคันทำให้ในตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ที่ห้าคันด้วยกันแต่ละคันก็บอกได้เลยว่าตึงๆทั้งนั้นหลังจากนั้นพอเข้าเซตแรกของตะกร้าที่สองปุ๊บคันที่ตกรอบตามมาก็คือ Ford จี ที คันสีขาวและตอนนี้เนี่ยก็เหลือนักแข่งเพียงแค่สี่คนด้วยกันโดยคันที่เหลืออยู่นั้นก็จะมีทั้ง Viper Ferrari และ Formula วันในเซตนี้ใครต้องตกรอบไปก่อนเนี่ยก็เริ่มด้วย Formula วันทีม Mercedes ส่วนสามคนที่เหลือก็ต้องไปเลือกรังกันต่อโดยคราวนี้ Ferrari อยู่เลนที่สามและ Dodge Viper อยู่เลนสี่และเลนห้าหลังจากนั้นพอปล่อยลงมาปุ๊บสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเพราะเหมือนกลายเป็นว่า Ferrari จะเลือกเลนดีแล้วทำให้ Viper ตกรอบไปก่อนหนึ่งคันทำให้ในรอบคู่ชิงนั้นเป็นการเจอกันระหว่างน้องสองคนนี้ซึ่งน้องคนฝั่งซ้ายใช้ Ferrari และน้องคนฝั่งขวาใช้ Viper ในเกมแรกต่างคนก็ต่างวิ่งสูสีกันมากแต่กลายเป็นฝั่งของ Viper ที่ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ทำให้เกมที่สองนั้นทั้งสองคนต้องมาสลับเลนกันซึ่งหลังจากที่สัญญาณเริ่มปุ๊บผลก็ปรากฏว่าคราวนี้ Viper นำมาขาดลอยเลยทำให้ Dodge Viper ที่มีรหัสใต้ท้องรถ ยู ศูนย์ เก้า เอ็น ได้แชมป์ไปในรอบนี้ส่วน Ferrari เอส เอฟ เก้าสิบ Stradale ตัว ยู ศูนย์ เก้า เอ็น ก็คว้าที่สองไป หลังจากจบวันเสาร์ทีนี้ก็มาถึงวันอาทิตย์จะเห็นได้เลยว่ารอบนี้คนค่อนข้างคึกคักเป็นพิเศษเพราะเนื่องจากรอบแรกเนี่ยจะเป็นการแข่งขันคัดตัวในรุ่นผู้ใหญ่หรือรอบของบุคคลที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปซึ่งในช่วงบ่ายโมงเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มีการเทลังโดยก็จะเป็นลังเจทั้งสองรังเหมือนกับเมื่อวาน หลังจากที่เทลังเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็มาถึงช่วงของการลงทะเบียนกันบ้างโดยรอบนี้เนี่ยรุ่นใหญ่ค่อนข้างลงจัดเต็มกันพอสมควรจะว่าไปก็ไม่ได้แค่ลงจัดเต็มเท่านั้นในเรื่องของการเลือกรถไปแข่งก็จริงจังไม่แพ้กันอย่างอันนี้เนี่ยก็ส่องแม้กระทั่งใต้ท้องรถว่าเป็นรหัสอะไรโดยไวเปอร์ที่เขาหยิบมาแข่งเนี่ยก็จะเป็นรหัส ยู สิบเอ็ด เอ็น ซึ่งก็เป็นตัวรหัสใหม่ที่ไม่ค่อยมีคนใช้เพราะว่าส่วนมากเนี่ยจะไปใช้เป็น ยู ศูนย์ เก้า เอ็น หรือว่าเป็นตัว ยู หนึ่ง ศูนย์ เอ็น กันซะมากกว่าโดยหลังจากนั้นเนี่ยการลงทะเบียนก็ยังคงมีกันอย่างต่อเนื่อง
ชนะสี่คัน
อันหนึ่งหนึ่งเดี๋ยว
ไม่ได้เสร็จไวเปอร์อยู่ดีแต่ว่าถ้าจังหวะรถมันลงก่อนแล้วไวเปอร์ลงช้าเออก็
จนกระทั่งกลับมาดูอีกทีหนึ่งคราวนี้เนี่ยรถก็เต็มตะกร้าแอบเดือดกว่าเมื่อวานสองรอบรวมกันซะอีกเริ่มมาที่เซตแรกห้าคันเลยเนี่ยก็เปิดมาด้วยไวเปอร์หมดเลยซึ่งห้าคันนี้เนี่ยรหัสใต้ท้องรถก็ต่างกันด้วยแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอเปิดลงมาปุ๊บไวเปอร์เลนห้าก็โบกมือ bye bye ก่อนเพราะว่าคันนั้นเนี่ยเป็นตัวรหัส ยู หนึ่ง หนึ่ง ใครตกรอบคันต่อมาคราวนี้ก็เป็น Dragging Wagon ตามมาด้วย Mercedes-Benz ตามมาด้วยรถถ่านอย่าง Retroactive Track Dragon คันที่สองตามมาด้วยรถเมล์คันสีเหลืองแล้วก็ปิดท้ายสำหรับเซตแรกอย่าง Dodge Viper หลังจากหมดตะกร้าแรกคราวนี้ก็เข้าสู่ตะกร้าที่สองแต่เหมือนก็เปิดมาเดิมมาด้วย Dodge Viper เหมือนเดิมและคราวนี้เนี่ยไหลลงมาสวยมากแล้วก็เป็นเลนห้าตกรอบไปก่อนใครตกรอบคันต่อไปเนี่ยคราวนี้ก็เป็นรถลากแล้วก็ตามมาด้วย Mercedes-Benz ต่อด้วย Ford จี ที Super Charge ที่เจอ Viper ลุงก็ต้องโบกมือ bye bye ก่อนที่จะปิดท้ายเซตนี้ที่รถถ่านอย่าง Retroactive ไปไปมาคราวนี้ก็เข้าสู่ตะกร้าที่สามแต่เหมือนก็ยังไม่วายก็เอา Viper ห้าคันมาเจอกันเหมือนเดิมซึ่งคราวนี้ก็เป็น Viper ของเลนสี่ที่ตกรอบไปก่อนหลังจากนั้นก็ตามด้วย Track Dragon ตามมาด้วย Maserati Charmant คราวนี้เป็นคิวของ Nissan Leaf Nismo อาร์ ซี ศูนย์ สอง ก่อนที่จะปิดท้ายด้วย Roger Roger สองจุดศูนย์ พอหลังจากหมดตะกร้าที่สามปุ๊บคราวนี้เนี่ยมาเช็ครุ่นรถที่เหลือกลายเป็นว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเต็มไปด้วย Dodge Viper ไม่สิพอ Evento ตกรอบไปอีกหนึ่งกลายเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทบจะเรียกว่าเป็นศึก Dodge Viper แทนแล้วก็ว่าได้พอมาถึงเซตนี้ Ferrari ตกรอบไปอีกก็เลยทำให้กลายเป็นว่าตะกร้าต่อไปเนี่ยเป็นศึกระหว่าง Nerf Hammer versus กับ Dodge Viper ยังดีที่ว่าคราวนี้เนี่ย Nerf Hammer ยังรอดมาได้ก็เลยทำให้คันที่เหลือเนี่ย Dodge Viper ต้องมาเจอกันเองและตอนนี้เนี่ยจากห้าคนก็เหลือสี่คนเหลือ Dodge Viper เจ็ดคันและ Nerf Hammer หนึ่งคันซึ่ง Viper เนี่ยก็ยังซิ่งกันเองอยู่ส่วน Nerf Hammer ก็ยังคงรอดต่อไปทำให้ตะกร้าตอนนี้เหลือเพียงสี่คนกับ Viper ห้าคันและ Nerf Hammer หนึ่งคันเซตแรกของตะกร้านี้เนี่ย Viper ก็ไปก่อนหนึ่งคันแล้วก็ตามมาด้วย Nerf Hammer ที่หลังจากสู้ชีวิตเจอ Viper มาดักตะกร้าทีนี้ก็ไม่รอดซะแล้วซึ่งก็ทำให้ในรอบนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่สามคนสุดท้ายซึ่งพี่ด้านขวาจะเหลืออยู่สองคันด้วยกันพี่ที่อยู่ด้านซ้ายเหลือหนึ่งคันและน้องตรงกลางเหลือหนึ่งคันหลังจากโอนได้ออกและเลือกรางเสร็จแล้วทีนี้ก็มาดูกันว่ารอบนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง
มาเป็นสักขีพยานว่าเราจะเจอซ้ำรอยหรือเปล่านะฮะ อันนี้คือเหมือนทุกคนรอซ้ำไม่รอเชียร์นะฮะ เตรียมตัวให้สัญญาณ three two one go ไม่รอเชียร์รอซ้ำเลย เรียบร้อ ไม่มีใครเชียร์มีแต่คนซ้ำทุกคน
จาก สาม คนก็ตกรอบไป หนึ่ง เหลือ สอง คนสุดท้ายกับอีก สาม คันก็เป็นการเจอกันระหว่างรุ่นใหญ่ทั้งคู่ สมกับการแข่งขันในรุ่น Adult โดยสำหรับในรอบนี้ทั้ง สอง คนก็เลือกเลนค่อนข้างใกล้เคียงกัน ก็คือเลนหนึ่งเลนสองและก็รวมไปถึงเลนสามพอหลังจากเลนปุ๊บทั้ง สาม คันก็วิ่งสูสีกันมาก แต่ก็กลายเป็นว่าเลนหนึ่งตกรอบไปก่อนเลยทำให้ณตอนนี้ต่างคนต่างเหลือคนละหนึ่งคัน โดยในแต้มแรกนั้นเลนสองก็ได้ขึ้นนำไปก่อน แล้วเกมที่ สอง ก็ได้มีการสลับเลนกัน แต่ก็กลายเป็นว่าคันเดิมเข้าเส้นชัยมาก่อน แล้วก็เป็นของไวเปอร์ตัว ยู สิบ ที่ก็เป็นตัวแชมป์ประจำรอบนี้ คราวนี้ก็มาถึงช่วงรอบที่ สอง รอบบ่ายสามโมง ซึ่งก็มีการเทรังสองรังเหมือนเดิมและเป็นรังเจ โดยรอบนี้เนี่ยก็ยังคึกคักและค่อนข้างดูเดือดพอสมควรไม่แพ้กัน จะว่าไปแล้วพี่คนนี้เนี่ยก็ได้ฟอร์มูล่าวันแล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งที่มากับคุณพ่อ ก็ได้ทั้งเฟอร์รารี่และฟอร์มูล่าวันด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งในรอบนี้เนี่ยการลงทะเบียนแข่งขันรอบรถโชว์แล้วก็ได้มีการตั้งกติกาพิเศษเล็กน้อยนั่นก็คือการแบนเจ้ารถคันแรงอย่าง Dodge Viper ที่เราก็ปิดไม่ให้ใช้แข่งเฉพาะในรอบนี้ ซึ่งหลังจากพอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บก็จะเห็นได้เลยว่าตัวรถค่อนข้างมีความหลากหลาย ก็จะเห็นได้ตั้งแต่ตัว Ferrari Formula One Czinger ยี่สิบเอ็ด ซี Gordon Murray ยัน Lamborghini ในเซตแรกของตะกร้าที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นการเจอกันระหว่าง สี่ คันนี้ และหลังจากพอเปิดออกมาปุ๊บ Czinger ยี่สิบเอ็ด ซี ก็ตกรอบไปก่อนเพื่อน ประเด็นก็คือไม่ตกรอบแค่คันเดียว เพราะคันต่อมา Czinger ยี่สิบเอ็ด ซี ก็ตกรอบตามไปอีกหนึ่งคัน ส่วนคันที่ สาม ก็เป็น Mattel D Mobile และคันสีดำที่ดูเหมือนว่าจะเป็นตัว Ford Mustang หลังจากตะกร้าแรกคราวนี้เข้าสู่ตะกร้าที่ สอง ก็เปิดมาเป็น Gordon Murray Ferrari และรวมไปถึง Lamborghini แต่ก็กลายเป็นว่าคราวนี้เนี่ย Ferrari เอส เอฟ เก้าสิบ ก็ไปก่อน ก่อนที่จะตามมาด้วย Drift and Brake ที่อยู่เลนที่ สี่ ก่อนที่จะตามมาด้วย Formula One Kim Mercedes ผ่านไปแป๊บคราวนี้ก็เหลือเพียงแค่ สี่ คนในตะกร้าที่ สาม ซึ่งก็มีคนนึงเหลือ สาม คัน ส่วนที่เหลือนั้นเหลือคนละ หนึ่ง คัน โดยสำหรับเซตนี้ใครต้องตกรอบไปก่อนก็เริ่มด้วยตัว จี อาร์ แปดสิบหก ครับ ก่อนที่คันต่อมาจะเป็น Hot Wing หรือว่ารถขวดซอสพริก แต่เนื่องจากมี สอง คนที่ตกรอบพร้อมกันเลยทำให้ต้องมี สอง คนต้องชิงที่ สาม ซึ่งก็เป็นการเจอกันระหว่างน้อง สอง คนนี้ที่ใช้เป็นตัว จี อาร์ แปดสิบหก ครับและรวมไปถึง Hot Wing ซึ่งหลังจากที่ สอง คันนี้ปล่อยมาปุ๊บผลก็ปรากฏว่ารถซอสพริกอย่าง Hot Wing เข้ามาก่อนเลยกลายเป็นที่ สาม ไปในรอบนั้น แล้วก็ทำให้ สอง คนที่เหลือต้องมาเจอกันเอง และเป็นการเจอกันแบบ สาม คันรุม หนึ่ง คัน โดยคันแรกที่ตกรอบไปก่อนเพื่อนนั้นก็ได้แก่ตัว Lamborghini คันสีดำที่อยู่เลนที่ สาม ก่อนที่จะตามมาด้วย Drift and Brake คันสีส้มอีก หนึ่ง คัน และก็เลยกลายเป็นว่าต่างคนเนี่ยเหลือเพียงแค่คนละหนึ่งคันเท่านั้น และต้องมาชิงในเกม สอง ใน สาม แต้ม โดยในการฉุบคราวนี้น้องคนด้านซ้ายใช้ Retroactive ได้เลือกก่อน ซึ่งก็เลือกเป็นเลนที่ สี่ ส่วนน้องคนด้านขวาเลือกเป็น Gordon Murray ใช้เป็นเลนที่ สอง ในเกมแรกนั้นต่างคนก็ต่างวิ่งสูสีกันมาก แต่ก็เป็นในฝั่งของทาง Gordon Murray ที่ได้แต้มแรกไปก่อนแบบหวุดหวิดแต่ในเกมที่สอง Retroactive ก็กลับมาตีเสมอได้เลยกลายเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแต้มและทำให้ทั้งสองคนต้องมาเจอกันในเกมสุดท้าย โดยในคราวนี้น้องฝั่งด้านขวาฉุบชนะไปก่อน แต่น้องคนนั้นก็ได้เลือก Gordon Murray ไปอยู่ที่เลนที่ สาม ส่วนน้องอีกคนหนึ่งก็เลือก Retroactive หรือรถถ่านไปอยู่ในเลนที่ ห้า แล้วก็พอหลังจากทั้งสองคนลงมาปุ๊บต่างคนก็ต่างสูสีกันมากๆ ตอนแรกกอร์ดอนก็นำมาตลอด แต่ทว่า Retroactive กลับมาแซงไปเลยทำให้กลายเป็นแชมป์รอบรถโชว์สนาม Siam Paragon ไปนั่นเองนะครับ